Lazy eye หรือภาวะตาขี้เกียจ ถามว่าเป็นยังไงเอ่ย คือจริงๆตาทั้งสองข้างเลยนะ ข้างหนึ่งโอเคปกติดีทุกอย่าง อีกข้างหนึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะ ยังโอเคอยู่ เพียงแต่ว่า ร่างกายของเราไม่ค่อยยอมใช้ตาข้างนั้น เหมือนมันขี้เกียจอ่ะ ใช้แต่ตาอีกข้างหนึ่งข้างเดียว พอไม่ใช้มันก็ค่อยๆเสื่อมลงเสื่อมลงจนกระทั่งแย่ไปในที่สุด ทางแก้คือรีบไปหาหมอตาตรวจเช็คให้เจอตั้งแต่เนิ่นๆ ถ้าเห็นลูกเราเอ๊ะการมองการดูแล้วรู้สึกมันไม่ค่อยเหมือนกับปกตินะ รีบไปตรวจไปเช็คแล้วก็รักษาเสีย ด้วยวิธีการทางการแพทย์ แต่สิ่งที่อยากจะฝากบอกพวกเราก็คือว่า เรื่องของตา ถ้าเราอยากจะมีตาดีๆนะ ไม่ใช่ว่าตาแย่อย่างเดียว แต่ว่าให้ตาดีเหนือปกติด้วยเนี่ย พิเศษจริงๆเลย พิเศษขนาดไหน พิเศษสุดๆคือดวงตาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์มีดวงตาถึง5อย่างนะ อันที่1คือมังสะจักสุ ในคืนเดือนมืด พระองค์ยืนแล้วมองห่างไปเป็นกิโลกิโลนะ เมล็ดงาเล็กๆเมล็ดเดียวเนี่ย เห็นอย่างชัดเจน นี่คือประสิทธิภาพของมังสะจักสุของพระพุทธเจ้า ดวงตาประเภทที่2พระพุทธเจ้าก็คือท่านเรียกว่าทิพยจักสุ คือสามารถเห็นการไปเกิดมาเกิดของสรรพสัตว์ทั้งหลายได้นะ อย่างที่3เนี่ยเรียกว่าปัญญาจักสุ คือมีปัญญามาก สามารถเห็นถึงหลักธรรมต่างๆได้อย่างลึกซึ้งทะลุปุโปร่งหมดอริยสัจสี่มรรคมีองค์8เข้าใจแจ่มแจ้งกระจ่างหมดด้วยปัญญาจักสุ ดวงตาอย่างที่4ของพระองค์เรียกว่าพุทธจักสุ คือเป็นดวงตาเฉพาะของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์เนี่ยมองสรรพสัตว์แล้วเนี่ยรู้หมดเลยนะว่า แต่ละชีวิตเนี่ยมีอัธยาศัยอย่างไร แล้วจักสุอย่างที่5ของพระพุทธองค์ก็คือสมันตจักสุ คือรู้รอบหมดทุกประการเลยนะ มองอย่างเดียวปุ๊บเนี่ยเห็นหมดทุกอย่าง เรียกว่าเป็นพระสัพพัญญุตญาณ คือทรงรู้แจ้งโลกทุกสรรพสิ่งทั้งหมดเนี่ย พระองค์ประกอบด้วยจักษุถึง5อย่างอย่างนี้ ถามว่าพระองค์ได้มาเพราะอะไร ก็เพราะว่าการสร้างบุญด้วยดวงประทีปแสงสว่างมานับภพนับชาติไม่ถ้วน งั้นเราเองตั้งใจสร้างบุญตามอย่างพระพุทธองค์ ไปสนับสนุนเรื่องระบบไฟฟ้าแสงสว่าง โคมไฟหลอดไฟให้พระภิกษุสามเณรสามารถใช้ในการศึกษาพระปริยัติธรรม รวมทั้งเอื้ออำนวยความสะดวกในการประพฤติปฏิบัติธรรม ของสมณะสักยบุตรทั้งหลาย ถ้าอย่างนี้แล้วล่ะก็บุญก็จะส่งให้เราเองเป็นคนที่มีตาดี สวยงาม มีประสิทธิภาพสูง ข้ามภพข้ามชาติ ตามแบบอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเทอญเจริญพร